สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้พี่โอ๊ตนะคะก็ พามาเยี่ยมชมโรงงานของเรานะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเช่นเดียวกันที่เราโอ้โหออเดอร์เข้ามานะคะถล่มทลายกันเลยทีเดียวช่างทุกคนก็ทำงานขมักเขม้นกันเลยนะคะงานทุกชิ้นของเรานะคุณลูกค้าคะจะเป็นงานขึ้นมือนะคะอันนี้ทำอะไรคะ
ทำห่วงจี้ครับพวด
ห่วงจี้นะคะนี่นะคะ
พวดจี้ครับ
กว่าจี้นะคะจะมาทำเป็นห่วงได้ก็ต้องเป็นขึ้นมือนะคะจะต้องเกลาทองนะคะต้องดัดทองอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะว่าไม่ง่ายเลยเพราะว่างานทุกชิ้นบอกแล้วว่าของเราเป็นงานฝีมือโดยแท้จริงนะคะคุณลูกค้าอันนี้ทำอะไรคะ
กำไลครับ
กำไลเห็นนะอ่ะให้ลูกค้าดูนิดนึงเห็นไหมคะกำไลนี่ก็เป็นงานขึ้นมือนะอ่ะเจียโชว์หน่อยแล้ว อย่าเจียพลาดใส่มือตัวเองนะอ่านี่นะคะเห็นไหมทุกอย่างต้องใช้ฝีมือล้วนๆเลยนะคุณลูกค้าส่วนนี้ก็จะเป็นงานฝังนะคะเห็นไหมคะว่ากว่าจะฝังได้นะคะ เราก็ต้องทำการเดี๋ยวก่อนสลับไปสลับมาเดี๋ยวต้องให้ดูชัดๆนะอาหารมาดูนิดนึงนะคะเห็นไหมก็ต้องกะรูนะกะรูที่จะฝังเพชรนะคะให้มันพอดีจะได้สวยงามสม่ำเสมอกันนะคะนี่ก็เป็นช่างฝังอีกเช่นเดียวกันอันนี้เป็นตัวเรือนทองคำขาวนะคะเพชรยอดห้าสิบตังค์นะถ้าออกมาแล้วรับรองว่าสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวนะคะส่วนตัวนี้นะคะ เป็นตัวไหนอ๋ออันนี้จะเป็นแหวนกระจุกนะก็จะเป็นฝังแหวนกระจุกนะส่วนตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นนะคะการชุบนะคะการชุบส่วนตรงนั้นก็จะเป็นงานขัดนะคะขัดเสร็จแล้วเราก็เอามาชุบนะคะมาชุบมาแต่งกว่าจะเสร็จออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยนะไม่ง่ายเลยนะคะคุณลูกค้าขาบอกแล้วว่านะคะสินค้าที่คุณได้ไปเราคัดสรรคุณภาพแล้วก็ตั้งใจผลิตกันอย่างสุดฝีมือกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสินค้าที่ PW GEMS คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณได้เพชรสวยคุณภาพดีนะคะมีรางวัลการันตีมากมายค่ะ